สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารคดีบ้านนา ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับดำอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ ทุกคน วันนี้จะมาขยายพันธุ์ต้นเงินไหลมาด่างขาวนะครับ นี่ มีข้อทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ นะครับ สิบข้อนะครับ ที่จะตัดขยายพันธุ์นะครับ จะตัดมาเป็นต้นแม่พันธุ์นะครับ ทั้งสิบ สิบข้อนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ได้โอกาสนะครับ ที่จะตัดขยายพันธุ์เขานะครับ ส่วนตอที่เหลือก็ให้เขาโตเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไอ้ข้อที่ตัดก็จะไปขยายพันธุ์นะครับ ลงกระถางหกนิ้วนะครับ ที่เตรียมไว้ โอเคครับผม เดี๋ยวจะทำการตัดเลยนะครับ อาจจะมีกี่ข้อนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ น่าจะได้สิบข้อพอดี เพราะว่าเตรียมกระถางไว้สิบนะครับ ที่จริงมันได้ถึงสิบเอ็ดเลยนะครับ แต่เอาสิบนี่นะครับทุกคน เลขสวยนะครับ ก็ตัดเลยนะครับ ตัดระหว่างข้อนะครับ ปึ๊บ ชึบ อันนี้ยอดอ่อนเลยนะครับ รากกำลังโผล่นะครับ ผมจะตัดแล้วก็นำไปทาปูนแดงทิ้งไว้นะครับ สักประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ เพื่อให้ปูนแห้งนะครับ ด่างสวยมากนะครับ นี่ ข้อ ข้อยังด่างเลยครับ ดูข้อครับทุกคน ทุกคนดูข้อครับ ด่างตั้งแต่ข้อเลยนะครับ สวยๆครับ จะตัดแล้วก็นำไปทาปูนแดงแล้วค่อยปลูกนะครับ ตัดระหว่างข้อนะครับทุกคน นี่ประมาณนี้ เขามีรากอยู่แล้วนะครับ สาม อันนี้สามแล้ว รากเขาแทงไปด้านในอันนี้ยากนิดนึงนะครับทุกคน รากเขาแทงเข้าไปในหลักมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดเอา เพื่อไม่ให้รากเขาเสียหายนะครับโอเค ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตัด โอ้ย เป็นไรไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับทุกคน ไม่หักนะครับเมื่อกี้ ยังอยู่ ต่อเลยครับ อันนี้เข้าไปด้านในไหมเนี่ย อันนี้มีข้าวตัดได้ ก็จะแข็งๆนิดนึงนะครับ ช่วงล่างเขา เมื่อกี้ส่วนยอดเขาจะอ่อนๆ นี่เริ่มแก่แล้วครับ ไอ้ที่ติดไม้เนี่ยจะแกะออกได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวตัดไปก่อน โอเค แกะได้นะครับทุกคน ไอ้ที่มันติดกับไม้นี่ครับ แกะออกมาได้ เพราะว่าแม่พันธุ์เราน้อยนะครับ ก็เลยต้องขยายพันธุ์เพิ่มนะครับทุกคน ที่จริงมีสองต้นนะครับตอนนี้ แต่อีกต้นหนึ่งมันไม่ค่อยแตกยอดดีแบบนี้นะครับ ก็เลยต้องตัดต้นนี้ก่อนนะครับ ขยายจากต้นนี้ก่อน นี่ กี่ข้อละ สาม หก เจ็ด เจ็ดข้อแล้วครับทุกคนโอ้ อันนี้ติดแน่น นี่ครับ มีเสียงขายไอติมด้วย <laughs> สอง สี่ หก แปด เก้า โอเค นี่ เก้าครับ สาม หก เก้า อีกหนึ่งข้อนะครับทุกคน โอเค เรียบร้อยนะครับทุกคน นี่ สวยๆเลยครับ สิบข้อ อันนี้ก็รอให้เขาแตกยอดมาใหม่แล้วก็ลามขึ้นมาตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็จะเอามาปูนแดงมาทานะครับ ตรงที่เราตัดนะครับ นี่ครับ สิบข้อนะครับ สิบตานะครับ พร้อมปลูก เดี๋ยวจะไปปลูกกันเลยนะครับทุกคน อันนี้ผมทาปูนแดงไว้ สิบห้า นาทีนะครับ รอสักครู่นะครับ สิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวผมมาปลูกนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาปลูกแล้วนะครับ อันนี้ก็พักให้แห้งประมาณ สิบห้า นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ กิ่งพันธุ์นะครับ ต้นเงินไหลมานะครับ สำหรับวัสดุที่ผมใช้ปลูกนะครับ ก็มี นี่นะครับ กาบมะพร้าวสับกับ ขุยมะพร้าวนะครับ ผสมกันนะครับ แล้วก็กระถางหกนิ้วนะครับ ที่ใช้ปลูกนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมทำการปลูกลงกระถางเลยนะครับ มีทั้งหมด สิบท่อนนะครับ เดี๋ยวจะปลูกเลยนะครับ ครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้ทำการปลูกลงกระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการขยายพันธุ์ต้นเงินไหลมาด่างนะครับ ต้นไหลเงินไหลมาชนิดอื่นก็ทำได้นะครับ ที่เป็นธรรมดาแล้วก็ด่างสีอื่นนะครับ ก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับ ใครที่ต้องการอบก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมเลือกที่ไม่ได้อบนะครับ จะเอาไว้ในร่มนะครับทุกคน โอเคครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ กดติดตามช่องสารคดีบ้านนาด้วยนะครับ